นี่คือหนังรถแข่งที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ครับถ้าใครที่ชอบหนังรถแข่งเรื่องนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับ
See straight.
กับเรื่อง F1 ครับ เป็นหนังแนวแข่งรถ F1 นะ
Why are you here, Sonny?
ครับซึ่งเป็นรถที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก นำแสดงโดยแบรดพิตต์ ดัมสัน เอดริส ฮาเวียร์ บาเดม และก็แคลลี่ คอนดอนครับ เป็นเรื่องราวของ Sonny Hayes นะ ครับ นักแข่งรถ
When you look in the mirror,
รุ่นเก่าครับ อดีตดาวรุ่งของวงการ F1 เลยครับ
you see this rough and tumble, old school cowboy.
แต่ว่าไปไม่ถึงฝัน เพราะว่า เจออุบัติเหตุก่อนครับ แต่ตัวของ Sonny Hayes ก็ยังอยู่ในวงการแข่งรถต่อไปนะครับ เขาคอยแข่งขันตาม
Doesn't take orders, goes his own way, huh?
สนามเล็กๆมาตลอดระยะเวลาสามสิบ ปีที่ผ่านมาครับ จนวันหนึ่งครับ เขาได้รับโอกาสจากเพื่อนเก่าของเขารูเบนครับ เป็น เจ้าของทีม Apex นะครับ
A lone wolf.
ซึ่งไอ้ทีม Apex เนี่ยเป็นทีมที่อยู่ท้ายตารางเลย ตัวของ Sonny Hayes ได้รับโอกาสให้
Well, I've news for you.
กลับมาแข่งขันรถ F1 อีกครั้งหนึ่งครับ แต่ก็ต้องมาเจอกับโจชัว ครับเพื่อนร่วมทีมตัวแสบวัยรุ่น
Formula One is a team sport. It always was.
หัวร้อนเลยครับ ด้วยความต่างระหว่างวัยครับทำให้ทั้งสองคนเนี่ยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วก็การ
Listen,
ทำงานเป็นทีมเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก
let's get this straight.
มากๆเลยครับแต่ยังไง
We all lose our jobs if you can't pull off a miracle.
ก็ตามพวกเขาก็ต้องร่วมมือกันเพื่อคว้าแชมป์ให้ได้ ครับ จุดเด่นของเรื่องนี้ก็คือเขาถ่ายทำโดยการที่ให้นักแสดงเนี่ย
No pressure. Uh,
The only question here is,
เข้าไปนั่ง บนรถจริงๆครับ มีการติดอุปกรณ์
why does Sonny Hayes come back to F one?
เอาไว้ในรถนะครับเพื่อให้เห็นกิริยาและก็ความรู้สึกทุกๆ อย่างเวลาที่นัก
I think it's really wonderful that Apex are giving second chances to the elderly.
แสดงเนี่ยขับรถอยู่ โดยทีมที่ถ่ายทำก็คือทีม Top Gun Maverick นั่นเองครับทำให้ด้าน งานภาพเนี่ยเป็นงานภาพที่สมจริง
It's all right. You just wait, I'm quicker than you.
เข้าถึงอารมณ์จริงๆ และที่สำคัญครับ ถ่ายกันบนสนามแข่ง F1 จริงๆ ด้วยครับ และยังได้ ตัวของลูวิสแฮมิลตันนะครับ
You're making a mistake,
เป็น นักแข่ง
thinking that I'm just gonna be some grateful kid who bend the knee to an old-timer.
รถ F1 ตัวจริงนะ ฮะ มานั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์ แล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยเป็นชื่อในหนึ่งตัวละครที่อยู่ในเรื่องด้วยเหมือนกันนะครับ
Bored you into this.
เพื่อที่จะถ่ายทอดอารมณ์ของนักแข่งรถ
That's the other driver.
เอฟวัน ให้ได้ออกมา
You said he was forty, not that old.
สมจริงสมจังมากที่สุดครับ
That's a handsome man right there.
และสิ่งที่สำคัญ ที่สุดในด้านของเนื้อเรื่องนะครับ ถ่ายทอดออกมาได้เข้าใจง่าย ส่งอารมณ์ของความพยายามออกมาได้อย่างลงตัวนะครับ โดยเฉพาะใน ช่วงท้ายเรื่อง
Just gotta hope for some lucky breaks.
ครับเป็นฉากเงียบก่อนเข้าเส้นชัยผมบอกได้เลยนะครับว่า
Hope is not a strategy.
ฉากนี้ถ่ายทอดอารมณ์ออก
Anything else, Professor?
มาได้โคตรดี
Drive fast.
น้ำตาไหลออกมาแบบไม่รู้ตัวด้วยฮะถึงขนาดที่ว่า
Ever seen a miracle?
หนังจบแล้วเราก็ยังนั่งดู
Not yet.
end credit จนจบครับ เพราะว่า อารมณ์มันยังค้าง
How do you think I'm feeling you die on the track?
อยู่ ยังไม่อยากลุกไปไหน ใครที่ชอบหนังแข่งรถเรื่องนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ โดยรวมแล้วเป็นหนังแข่งรถที่โคตรมันแบรดพิตต์โคตรเท่เลยครับ ถ้าคุณได้ดูแล้วรู้สึกยังไง คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ Talk Buster